ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดลพบุรีนะคะ สรุปผลการปฏิบัติงานลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงควบคุมเข้มข้นเทศกาลสงกรานต์ค่ะ ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดลพบุรีนะคะ สรุปผลการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน โดยเกิดอุบัติเหตุทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้ง มีผู้บาดเจ็บ สิบสอง ราย มีไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะสำหรับพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดคือรถจักรยานยนต์ค่ะช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดคือ สิบหกนาฬิกาหนึ่งนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา ในส่วนของการตั้งจุดตรวจจังหวัดลพบุรีนะคะดำเนินการตั้งจุดบริการหลักจุดบริการประชาชนและด่านชุมชน รวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด จุดทั้ง สิบเอ็ด อำเภอ โดยนายอัมพลอังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นช่วงที่ประชาชนจำนวนมากเดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวนะคะทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุสูง จึงบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ผ่านศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดลพบุรี เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะในการดื่มแล้วขับในช่วงเทศกาลสงกรานต์แก่พี่น้องประชาชนส่วนรวมซึ่งพฤติกรรมเมาแล้วขับกลายเป็นโศกนาฏกรรมตลอดชีวิต และขอกำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุบนท้องถนน ทั้งนี้นะคะ จังหวัดลพบุรีค่ะ เตรียมความพร้อมด้านกำลังเจ้าหน้าที่อุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกไว้อย่างเต็มที่ เพื่ออำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ